ฮายสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสุ่มตัวละครกัน อ่ะ เราตอนเนี้ยเราอะสุ่มได้เป็นน้อง อะไรนะ ลูก้า เออ ใช่ นี่ไง มาละแต่จะบอกว่าไม่ได้มีลูก้านะคะ แต่ว่าใช้บัตรยืมเอา <laughs> มันเป็นอันเนี้ย มันสายฟรีอะไม่ใช่สายเติม เราจะเดินไปทางไหนดี เริ่มงงละ อะไรนะ เออ เสียบก่อน หมายถึงว่าเชื่อมเสียบประสัน เอา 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 what ก็คือเขาจะมาไล่เราถูกไหม คือแบบเมื่อกี้เขินเลย ไม่รู้กดทำไมแต่ว่าเขินเลยอะ <laughs> เฮ้ย เจอ มันจะไปหาใครอะผู้ล่าเป็นใครวะ เราขอเชื่อมก่อนละกัน แปะ แปะเลย เออ เอาใกล้ๆนี่แหละ หลบก่อนเพราะว่าเราไม่มี skill แบบว่าในการที่จะจูกอะไรทั้งสิ้น อุ้ยสวัสดีจ้ะเพื่อน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าจูกไม่เป็นเนาะ ใครมันจูกเป็นบ้างหรือเปล่า นี่จะบอกว่าจูกไปไม่ถึง2นาทีตาย ไม่ถึง2วิตาย ก็คือแบบโหดเกินผู้ล่าเดี๋ยวนี้ เขายังไม่เจอเพื่อนเลยเหรอ เอ๊ะ หรือเราเจอบอทก็ไม่น่าเจอบอทไง ตัวปั่นมันก็ต้องปั่นเนาะ แล้วก็เอา เขาเอาเครื่องเชื่อมเราออกตอนไหนวะ ไม่ทันสังเกตเลย ลืมมอง ไม่มีอะไรใช่ไหม เอา เครื่องเชื่อมเราออกตอนไหนวะ ไม่มีแบบว่าพันแถวนี้ใช่ไหมคะคุณพี่คะ เออ อะไรอ่ะ อูช้างเหรอใช่ไหม น่าจะอูช้าง เรามีหน้าที่ปั่นเราก็ต้องปั่น เราจะไปยุ่งกับเพื่อนไม่ได้เพราะว่าเพื่อนมีหน้าที่จูเรามีหน้าที่ปั่น คนสวยสู้ๆนะ โอ้ เชื่อมก่อน ไม่ไหว ปั่นอย่างนี้ ปั่นแบบไม่มีเครื่องเชื่อม มันก็เหนื่อยนะ กว่าจะเสร็จ แต่ว่าเราตัวปั่นไง มันก็น่าจะแบบเสร็จไวอยู่หรอก เสร็จไว <laughs> เราเล่นหรอก คนสวยลม เพื่อนๆไปช่วยหน่อยเซ เรามีหน้าที่ปั่นนะเนี่ย เดี๋ยวเราแบบว่าทั้งเกมเนี่ยปั่นให้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆจุกเลย เหมือนแบบ ไม่ได้แบบว่าอะไรนะ ผลักภาระให้เพื่อนมากเลยตอนเนี้ย อ้าว ช่วยกันยังไงเนี่ย ไม่รู้จะเชื่อมเครื่องไหน เป็นเชื่อมมั่วๆไปแล้วกัน เครื่องนั้นเครื่องนู้นเครื่องนี้ก็มีให้เชื่อมก็เชื่อมไปเถอะ <laughs> อะไรเนี่ย หนูงง หนูงงค่ะ ลูก้างง ก็เพื่อนก็คือจะช่วยกันใช่ไหม เราก็จะมีหน้าที่แบบ ปั่นละกัน โอ้ ก็จุกต่อไป เหนื่อยแค่ไหนเธอก็ต้องจุก มันก็ น่าจะไม่ได้จุกนานเท่าไหร่หรอก เหมือน ก็รู้แล้วว่าอยากออก แต่ไม่ต้องพากันรีบออกขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวจะได้ออกทางเก้าอี้แต่ละคน เอ๊ะ หรือเราด้วย หรือเปล่า ไม่รู้ เพิ่งสังเกตว่ามีนักโบราณวัตถุ2คน ตีหันจนแบบ หันแบบว่าหน้าเบี้ยวไปเลย ค่อยไปทำหน้าใหม่นะพี่แบบว่าพี่อูช้าง อูช้าง คนสวน ลาละ บ๊ายบายเพื่อน คือแบบ เราว่าเธอน่าจะเอา เอ้า ก็คือล้มคู่หนึ่ง สู้ๆนะเพื่อนๆ มันอีก3เครื่องเอง <laughs> ก็คือปั่นแบบ ก็คือมือหงิกแล้วอะ ตาลอยแล้วอะตอนเนี้ยลูก้าบอกไม่ไหวแล้วเพ่ ลูกเพ่ ลูกเพ่แบบโจให้น้องหน่อย โอ้โห อีกนิดเดียวเอง อีกเครื่อง ถ้าเครื่องนี้เสร็จก็อีกเครื่องเดียวไหวไหมเพื่อน อีกแค่เครื่องเดียวเอง เครื่องนี้เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วเนี่ย สู้ๆ ตั้งใจถอดรหัสแน่นอน ตัวปั่นมันก็ต้องปั่นปะ สู้ๆเพื่อน เพื่อนต้องสู้เพื่อเรา หุย อีกเครื่องเดียวเอง เครื่องนี้ก็จะเสร็จแล้วเนี่ย นับเป็นเครื่องเดียวได้ไหม ไหวไหมเพื่อน สู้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 เพื่อนสู้สู้สู้ เอ้ย เครื่องเดียว เพื่อน เครื่องเดียว อีกเครื่องเดียว อีกเครื่องเดียวเอง เครื่องเดียวเองเพื่อน หมด เดี๋ยว หมด <laughs> แกล้มตอนไหน เฮ้ย ชิบหายละ เราต้องไปช่วยเพื่อนละ ไม่ปั่นละจ้า ฉันจะไปช่วยเพื่อนก็ได้ แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนวะ ลืมดูว่าเพื่อนอยู่ไหน What? ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเอ่ย เพื่อน คือ โอ้ เราจะไปช่วยยังไงดี ต้องปั่น หรือจะช่วย หรือกูต้องปั่น แป๊บนึง ขอก่อน ขอครึ่งนึงได้ไหม ครึ่งนึง ขอครึ่งนึง ครึ่งนึงนะเพื่อน ครึ่งนึง เครียดว่ะ โอ้ย แต่เราก็รู้สึกว่าเราเหมือนแบบไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย แต่ว่าเราก็โอ้ยไม่ใช่อูช้าง ไม่ใช่เอาเจอ มันไม่ใช่อูช้าง มันเป็นพี่แจ็ค พี่ปล่อยหนูไปเหอะ พี่ หนูน่ะ หนูก็อยากรอดนะพี่นะ รอดนะพี่นะ รอดนะพี่นะ พี่ปล่อยหนูไปเหอะ พี่ไม่ต้องมายุ่งกับหนู ขอ <laughs> ไปละพี่ ไม่อยู่แล้ว ใจร้าย โอเคครับพี่ก็ค่ะพี่ <laughs> ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่อยู่แล้ว งอนหนักมาก ไม่ปล่อยเราเลยอะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย